สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะพี่ธรรัมนูญ
สวัสดีคร บ
สวัสดีค่ะ ช่องเจมหวยบุกบานนะคะ ก็มาตามคำเรียกร้องของ FC นะคะ เพราะว่า คลิปเราเนี่ย จริงๆก็มีคนมา ทับทามหมวยเยอะ แต่ว่าหมวยไม่ว่างไปนะคะ เพราะว่าหมวยมีทั้งงานถ่ายละคร ก็คือไปทางวงการบันเทิงด้วยนะคะ ก็แต่กับพี่นูนนี่ตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว คือ ทุกคลิปทุกอะไรคือต้องเอาตาม FC ที่ FC ของพี่นูนนะคะ บอกว่า ยังติดตามอาจารย์ธรรมนูญนะคะ แล้วก็ติดตามอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็ FC ก็
ถามหา
ถามหา
สวัสดีครับ ผม บารมี สวัสดีครับท่านสมาชิกและ FC นะครับ ตลอดทั้งท่านผู้ฟังผู้ชมนะครับ ผมบารมีพระสมเด็จธรรมนูญนะครับ ศูนย์อยู่ที่กม.ที่5ตลาดนัดเครื่องบินนะครับ ตำบลวังตะกูนะครับจังหวัดนครปฐม วันนี้ ผมจะมานำเสนอพระสมเด็จ พิมพ์สังฆติและพิมพ์ ใหญ่พระประธาน
ค่ะ
อธิษฐานจิตด้วย ท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตพรหมรังสีแห่งวัดระฆัง ประวัติที่มาที่ไปนั้นชัดเจนและแม่นยำเนื้อหาก็เต็มเปี่ยมนะ ถ้าใคร ได้ไปครอบครองก็ถือว่าเป็นพระที่ แท้แล้วก็หายากจริงๆนะครับเห็นแล้วหลงไหลจริงๆนะครับถ้าใครไม่มีบุญไม่มีบารมีไม่มีวาสนานั้นหมดสิทธิ์ไปครอบครองเลยนะครับ พระนั้นมันเก่าจริงๆงดงามเป็นพระเป็นธรรมชาตินะครับ พระนี้ความนั้น อายุนี่ไม่ต่ำกว่า160 ปีขึ้นนะครับพระสวยงดงาม งดงามมากนะครับ สำหรับ ท่านใด ที่จะประสงค์จะได้องค์ไหนก็ให้แคปมานะครับ ผมจะบอกเลยนะครับองค์ที่หนึ่งเป็นพิมพ์
สังติ
สังคตินะครับ
ค่ะ
ดูด้านหน้านะครับ
สังติหูช้างนะคะ
สังคติหูช้างนะครับ
อันนี้คือเก่ามากนะพี่
สังคติหูช้าง สวยงดงามมากนะครับดูด้านข้างดูด้านหลัง
อืม
ดูแล้วนะครับ
อืม
มีอยู่แค่2องค์แค่นั้นนะครับดูด้านหน้า ดูด้าน หลัง ดูด้านข้าง
อืมอันนี้คือ
ครับ เป็นพระ
ของดีมีน้อย
ของดีมีน้อยมี2องค์นะครับ
อันนี้ก็คือของดีจริงๆนะคะ
ครับ
อ่า
แต่
อันนี้เรามาที่พิมพ์ใหญ่กันเลยเนาะ
พิมพ์ใหญ่นะครับ
อ่า
พิมพ์ใหญ่นี้ดูพิมพ์ใหญ่ดูด้านหน้านะครับ ดูด้านข้าง ดูด้าน หลัง
อืม
ต่อไป
ชอบตรงไหนแคปโลดเด้อ
ก็ดูด้านหน้านะครับ
อืม
ดูด้านข้างครับ ดูด้านหลังครับ
อืม
ครับ สวยจริงๆอะไรมันสวยอย่างนี้ครับ
ชอบตรงไหนแคปเลยนะคะท่านผู้ชมแล้วก็
ต่อไปก็ดูด้านหน้าครับ
อ่า
ดูด้านข้างครับ
อืม
ดูด้านหลังครับ
อืม
สวยมากต่อไปเราจะมาดูกายภาพของพระ
ค่ะเอาสังกติขึ้นก่อน
เอาพิมพ์สังคติขึ้นก่อนนะฮะ
ค่ะ
ดูความงดงามของพระสังคตินะครับ ดูนะครับ นะ
อืม
ความงดงามของท่านนะครับดูนะครับเนื้อนี่เยิ้มแล้วก็ชามแคนไซต์ขึ้นเต็มองค์ไปหมดเลยนะครับ ถ้าใครจะไปผ่านเครื่องเซ็นก็ผ่านได้นะครับ ผมให้เวลา1 เดือนนะครับ หรือจะใครไปจะไปดูที่อาจารย์กุยก็ได้หรืออาจารย์คมก็ได้นะครับ ผมไม่ว่านะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดไม่แท้เอามาคืนผม ทุกองค์นี้นะครับเอามาคืนผมเพราะพระผมรับคืน ผมไม่เอาพระที่นู่นนี่มาอย่างนี้ผมไม่เอาครับผมชอบเล่นของแท้ๆ นะ นี่ของจริงของแท้นะครับเป็นพระหายากนะหายากมากนะครับที่ มีแคนไซต์ขึ้นแบบนี้นะเยิ้มแล้วฉ่ำแล้วแคนไซต์ขึ้นเป็นผลึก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 อย่างเงี้ยเป็นชั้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 นซึ่งมันบ่งบอกถึงพระมีอายุครับเนี่ย นะแคนไซต์ขึ้นเนี่ยเยิ้มเนี่ยเยิ้มแล้วฉ่ำนะมันบ่งบอกถึงพระที่มีอายุแล้วครับเนี่ย ไม่ต่ำกว่า160 ปีขึ้นนะเนี่ยดูนะ ดูนะครับพระอย่างนี้ครับไปหาได้ที่ไหนครับ พระพิมพ์สังคตินะครับ ต่อไปจะเป็นการดูด้านหลังครับ โอ้ด้านหลังก็ไม่แพ้กันครับด้านหลังก็ดูนะ มวลสารของพระเยิ้ม
เยอะ
ฉ่ำ
ชัดเจนค่ะ
นะชัดเจนนะเยิ้ม ฉ่ำแล้วไม่กระด้างนะครับดูนะ เยิ้มไม่พอฉ่ำด้วยแล้วไม่มีความเป็นกระด้างนะครับ ทั้งองค์นะครับ ถ้าจะไปเข้าเครื่องเซ็นก็เชิญนะครับ เข้าเครื่องเซ็มได้เลยนะฮะ เข้าเครื่องเซ็มได้ผมให้โอกาสแค่1 เดือนนะฮะเข้าเครื่องเซ็มถ้าไม่แท้ เอามาคืนผม ถ้าแท้ท่านก็ถือว่าท่านก็ได้ไป นะถ้าไม่แท้เอามาคืนเลย1 เดือนเครื่องเซ็มเนี่ยนะ ที่บอกว่าแน่ๆเอามา
พี่นุ่นหยุดให้ FC ดูก่อนอย่าเลื่อนหยุดก่อนไม่งั้น
ดูนะครับ
FC ดูไม่รู้เรื่อง
พระ มันมีเยิ้มฉ่ำแล้วไม่กระด้างอย่างเงี้ยหาไม่เจออีกแล้วครับ อันนี้สังกตินะครับต่อไปเป็นพิมพ์ใหญ่ นะฮะ พิมพ์ใหญ่นี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าไปประกวดถ้าไปแล้วเขาบอกว่าไม่แท้ก็เอามาคืนผมอีกนะครับ ดูฮะ
โอ้โห
อย่างนี้ฮะ
ไม่ต้อง อะไรเลยบรรยายได้เลยเนี่ยของไซส์ขึ้นเต็มเลยเนี่ย
แขนซ้ายขึ้นเต็มมาแล้วดูละแขนซ้ายขึ้นนะเนี่ยแขนซ้ายขึ้นเต็มองค์นะฮะ
เนี่ย พุทธคุณเส้นพุทธคุณก็ขึ้นเต็มเลยู
เนี่ย ด ฮะเนี่ยเต็มไปหมดละ
เฮ้ยพระองค์นี้สวยมากพี่หนุ่ม
เนี่ย สวยมากครับสวยทุกองค์เยอะ
นี่ไง หลักๆนี่หยุดให้ท่านผู้ชมดูก่อนเนี่ยดูความงดงามแล้วก็ดูความเก่า
ดูความเก่า ดูนะมันจะขึ้นเป็นแท่ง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 เลยฮะ
นั่นแหละ
เนี่ยความเก่าของเขานะครับ ขึ้นเป็นแท่ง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 เลยฮะ ดูนะฮะสวยงดงามมากนะครับ
นี่ พี่นนท์หยุดก่อนให้
เนี่ย
FC ดูก่อน
ความสวยงดงามแบบเนี้ยหาได้ที่ร้านธรรมนูญที่เดียวนะครับเนี่ย พระที่สวยๆอย่างเนี้ยนะ
พระองค์นี้สวย
ดูด้านหลังครับ ดูด้านหลัง
ไหน
ผึกแขนซ้ายขึ้นเต็มไปหมดครับแล้วเกิดความเยิ้มแล้วก็ชาม นะแขนซ้ายจะขึ้นเป็นชั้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 นขึ้นมาเลยนะ จะไม่มีการแตกลานอะไรเลยนะดูนะ ดูทั้งองค์ครับดู สวยงดงามตะการตามากนะครับพระแต่ละองค์ละองค์นี้ ดูนะครับพระเนี่ยเยิ้มเนี่ยรอยเยิ้มนะ เยิ้ม ชาม แล้วพระนี่จะไม่มีกระด้างนะครับ มวลสารต่างๆที่ท่านใส่ไว้ก็เต็มไปหมด จึงบ่งบอกถึงความแท้และมีอายุ 160 ปีขึ้นนะครับ นะไปตรวจสอบได้นะครับที่ เครื่องเซ็นนะครับหรือจะไปตรวจสอบที่เฮียกุยหรือไปตรวจสอบที่อาจารย์คมหรือจะมาให้ผมเนี่ย ตรวจสอบให้เบื้องต้นก่อนก็ได้นะครับส่งมาเลยครับ10 องค์20 องค์30 องค์40 องค์อะไรก็ส่งมาเลยครับองค์ละ 100 บาท
องค์ละร้อย ถูกนะคะ
100 บาท คัดแยกเบื้องต้นก่อนพอคัดแยกเสร็จแล้วก็เอาไปเข้าเครื่องเซ็นที
ค่ะ
นะ เพื่อความสบายใจของท่าน นะเพราะผมนี่ผมชอบเล่นพระแท้ๆแต่ถ้าพระไม่แท้นี่ผมไม่เอา ผมชอบเล่นแต่ของจริงนะครับ สุดท้ายนี้ก็สวัสดีนะครับ
ดี